สวัสดีเพื่อนสมาชิกงานไม้คนไม่เต็มบาท ก็วันนี้ ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะพอดี ผมจะทำการเจาะกบเบอร์ เจ็ดแล้วก็เบอร์แปดเป็นโมเดลไทยนะฮะเบอร์เจ็ดแล้วก็เบอร์แปดมี ไอ้โมเดลไทยมีทั้งหมดสามเบอร์นะเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้านะฮะ แต่นี้เป็นเบอร์เจ็ดกับเบอร์แปดพอดีมีลูกค้าสั่งมาเป็นกบล้างทั้งคู่นะฮะเป็น เบอร์เจ็ดก็จะเป็นล้างสิบสองนิ้วนะฮะ แล้วก็เบอร์แปดก็จะเป็น ล้างสิบสี่นิ้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะหนักนะฮะเป็นโมเดลโมเดลไทยนะฮะ ทีนี้ ก็ว่ากันว่าก็คือว่า มันไม่ค่อยคมไอไอหนูสองตัวนี้พอดีไม่ค่อยได้ลับเท่าไหร่ งานหลังๆก็น้อยมากก็เลยลับคม ตัวนี้น่าจะเป็นใบสองนิ้วเดี๋ยวผมจับดูก่อน ผมก็ลืมเหมือนกัน ห้าเซน สองนิ้ว ตัวนี้เป็นใบสองนิ้ว สองนิ้วครึ่งหรือเปล่า เกือบครึ่ง เหลือนิดนึงเหลือหุ่นนึง น่าจะหกเซน ใบหกเซน ตัวนี้เป็นใบหกเซนนะฮะ ตัวนี้เป็นใบห้าเซน ตัวนี้เป็นใบเดิมนะฮะใบเดิมใบกบเหล็ก ยี่ห้อเฟสฟูนะฮะเป็นของอินเดีย ตัวนี้เอ่อยี่ห้อหลูปันนะฮะใบของหลูปัน เอ่อหนาสามมิลนะฮะตัวนี้ผมซื้อมาใส่ ตัวเบอร์หกของเฟสฟูเพราะว่าใบเดิมผมใช้ไปจนเกลี้ยงแล้วมันเหลือประมาณ ประมาณเท่านี้ไอ้คมตรงนี้มันไปหมดแล้วมันเหลืออยู่ประมาณเซนหนึ่งผมก็เลยเก็บไว้ ใบเดิมเขาไม่หนานะฮะ ประมาณสัก สองมิลหรือเปล่า สองมิลครึ่ง ตัวของใบเอ่อ หลูปันก็อยู่ที่สี่มิลนะฮะ สี่มิล ใบเดิมก็ดีนะฮะ เหล็กก็แข็งดีเป็นเหล็ก high speed ตัวของหลูปันเป็นเหล็ก high carbon ที สิบ นะฮะ ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นเหล็ก ที สิบ ได้ทำการลับคมแล้วนะฮะ ลับคม ไล่จากหิน หยาบ หินหยาบนะฮะเป็นก้อนนี้นะฮะ เป็นของเครื่องขัดที่มันเป็นหินกลมๆก้อนใหญ่ๆผมไม่รู้เบอร์ผมนะว่าคิดว่ามันน่าจะประมาณแปดสิบถึงเอ้ยห้าสิบถึงแปดสิบนะฮะกริด ตัวนี้เป็นหินสังเคราะห์นะฮะเบอร์มันจะมีทั้งหมดสองเบอร์ก็คือตัวนี้เป็นเบอร์ สองพัน ตัวนี้เป็นเบอร์ หกพัน นะฮะ หกพัน สีนี้นะเบอร์ สองพัน ก็สีนี้สีน้ำเงินอันนี้สีฟ้า ฟ้าอ่อนน้ำเงินอ่อนนะฮะ แล้วก็จะเป็นเบอร์ สามพัน นะฮะ หินสังเคราะห์เบอร์ สามพัน แล้วก็เบอร์ แปดพัน เนี่ยฮะเห็นตัวเลขไหมฮะ แปดพัน นี่ สามพัน ผมก็เอาดินสอมาเขียนไว้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบอร์ หนึ่งหมื่น กริดนี่นะฮะตัวเลขตัวเลขเดิม ไม่รู้เห็นไหม แต่ผมก็เอาดินสอมาเขียนไว้ ก็จบด้วยหินทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเบอร์นะฮะ ผมยังไม่ได้เก็บเกสรนะ ยังไม่ได้เก็บเกสร ยังไม่ได้เก็บครีบหลังใบ ครีบทั้งข้างหน้าข้างหลังยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวมาดูว่ามัน จะ จะคมไหม กระดาษนี้มีความชื้นนะฮะ กระดาษมีความชื้น มันก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ไอตัวเล็กนะ สองนิ้ว ไอตัวห้าเซน มาดูตัวหกเซน ตัวนี้เป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะ ไอเหล็ก ที สิบ นะ ก็จะประมาณนี้ฮะ กระดาษมันมีความชื้นนะ มันไม่ใช่ว่ากระดาษที่ถอดออกมาใหม่ๆ ถ้าถอดออกมาใหม่ๆเสียงก็จะหวานกว่านี้ แล้วก็ ยังไม่ได้เก็บเกสรนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเก็บให้ดู วันนี้ผมจะใช้ นี่แหละ กระดาษนี่แหละเก็บ ก็จะเอาผ้า เอากระดาษดีกว่า เดี๋ยวพับกระดาษก่อน ตัวนี้เป็นกระดาษไขที่ ได้มาจาก กล่องของบุ้งนะฮะ กล่องของบุ้ง กระดาษไขที่เขาห่อบุ้งนะฮะ การเก็บเกสรก็ดึงอย่างเงี้ย จริงๆใช้หนังก็ได้นะ แต่ผมหาหนังผมไม่เจอ ใช้หนังก็ได้ ใช้ผ้าก็ได้ ใช้กระดาษก็ได้ กระดาษมันจะแข็งไปหน่อยนึง ต้องการงานเร็วนะ ดึงถอยหลังมาอย่างนี้นะ แล้วก็ลูบขึ้นข้างบนอย่างนี้ มันมีไหม ด้านไหนมันมีก็เก็บด้านนั้น การเก็บเกสรก็คือการเก็บครีบออกจากเหล็กนะฮะ เพื่อที่ เวลาใส่แล้วมันจะไม่มีเขาเรียกว่ารอยเส้นขนที่อยู่บนชิ้นงานของเรานะฮะ หรือถ้ามีก็มันจะมีน้อยที่สุด นี่นะฮะ ลองคม มันจะกินได้ smooth กว่าเดิม สังเกตไหมฮะ ฟังเสียงดูนะ แล้ว แล้วมาฟังเสียงไอ้ตัวที่ยังไม่ได้เก็บนะ ฟังเสียงฮะ เห็นไหม เสียงมันต่างกันนะ ไม่รู้ในกล้องเสียงมันออกหรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยวมาฟังตัวนี้ดู อันนี้เก็บแล้ว ไอ้ตัวหก หกเซน ถามว่าโกนขนได้ไหม มันโกนได้นะ แต่ผมไม่อยากโกน ผมก็ทำโกนขนมาให้ดูหลายคลิปแล้ว ครับ สำหรับ สาระวันนี้ก็ อาจจะพูดไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเกสรนะฮะ ของ ของ ของการลับคมนะฮะ แล้วก็อาจจะสังเกตว่าทำไมมันเป็นเหมือนขี้กากแบบนี้นะ ก็คือตัวนี้เขาทำการพ่นเคลือบมา ผมแนะนำว่าอย่าอย่าไปเอาออกเลยฮะ อย่าไปเอาออกเลย ไอตัวที่เขาเคลือบนะ เพราะว่าถ้าเราไปเอาออกแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนใบตัวนี้ฮะ ก็คือสนิมมันจะมาเต็มเลยฮะ เพราะฉะนั้นเก็บตัวเคลือบไว้ดีกว่านี่ฮะ อันนี้ผมนี่สนิมนะเนี่ยรอยสนิมรอยเหงื่อเรา เหงื่อตรงตรงไหนสนิมจะมาเร็วมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทาน้ำมันบางทีมันก็ไม่ได้ช่วยมากนะฮะ อย่างตัวนี้มันโดนสัมผัสเยอะไหมสนิมขึ้นเลย ตัวนี้เป็นกบเฟียสฟูเบอร์สี่นะฮะ เป็นเบอร์สี่ เบอร์สี่ แล้วก็ เจ้าของเดิมเนี่ย ผมดูว่าเขาน่าจะแต่งมาด้วย เจ้าของเดิมแต่งแต่งกบมานะฮะ ซึ่ง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือว่าอย่างนี้นะฮะ เขาแต่ง เขาแต่งน็อตตัวผู้มา ซึ่งมันไม่ใช่ผลดีนะ การแต่งน็อต ดูดูตัวเดิมนะฮะ ดูตัวเดิม ตัวนี้เป็นเบอร์หก อันนี้ตัวเดิมๆเลยนะ ถามว่ามันสวยไหม เรื่องความสวยนี่ แล้วแต่รสนิยมของบุคคลนะฮะ แล้วแต่รสนิยมนะฮะ คือหัวมันบาง เมื่อหัวมันบางเนี่ย การไขตรงนี้มันไขยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คือตัวแบบเดิมๆเขาดีที่สุด ซึ่งการไขเนี่ย คุณจะเอาไขควงมาไขก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเอาลักษณะแบบนี้มาไขก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันบางลงเนี่ย มันบางลง มัน มันไขยาก มันไขลำบาก แล้วมัน ผมดูว่ามันไม่สวยนะ แล้วก็ ความลึกของตัวผู้ก็ลึกเท่ากันอยู่ แต่ว่ามันบางลงตัวนี้ มัน มันไม่เป็นผลดีต่อการใช้งาน บางทีอาจจะให้เหตุผลว่า หลายคนอาจจะให้เหตุผลว่า เออมันเกะกะ เวลาลงเข้าไปในหลุมนี่มันเกะกะ จริงๆมันไม่ได้เกะกะนะ นี่ดูตรงนี้ มันก็พอดีนะ มันไม่โผล่เลยนะ เห็นไหม ไม่โผล่นะ ไม่โผล่ครับ ค่อนข้างที่จะลึกอยู่พอสมควรนะ อันนี้ตัวเดิมนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือเราปรับเปลี่ยนกันเพื่อใช้งานให้มันดีนะฮะ ไม่ใช่เปลี่ยนให้มันแย่ลง การใช้งานกบเหล็ก เราต้องรักษานิดนึง เพราะว่าสนิมเขาค่อนข้างจะมาบ่อย ใช้เอ่อ น้ำมันมะพร้าวก็ได้ หรือว่าโซเนกก็ได้ แต่โซเนกเวลาฉีดแล้วเวลาเป็นสนิมแล้วมันทุเรศมาก เพราะฉะนั้นก็ใช้น้ำมันมะพร้าวหรือว่าเทียนหรือว่าขี้ผึ้งก็ได้ ไถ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  ตรงท้องตรงด้านข้างนะฮะ ส่วนมากนี่มือเราสัมผัสตรงนี้เห็นไหม อันนี้สนิมมันจะมาก่อน มาก่อนอุ้ยไม่มีสาระเลย คิดนานละ ก็วันนี้พูดถึงเรื่องใบไอ้นี่เฉยๆนะฮะพูดถึงเรื่องการลับลับคมตรงนี้โดยการใช้หินทั้งหมดหกเบอร์ ใช้หินทั้งหมดหกเบอร์แล้วก็ใช้ jig ประคองในการลับสำหรับใครที่ต้องการ jig นะฮะมีนะฮะมีเหลืออยู่ประมาณสักสองสามตัวนี่แหละ ไม่ใช่แบบไม่ใช่สีนี้นะเป็นสีน้ำเงินอันนี้ผมใช้อยู่ผมไม่ขาย ก็ฝากติดตามด้วยฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยก็คือตัวนี้นะฮะ ช่วงนี้ผมก็ขายของบ้างแล้วก็ทำงานพวกนี้บ้างตัวนี้เป็นไม้ประดู่เก่านะฮะ ดู ด้านอันนี้จะเป็นด้านข้างนะอันนี้จะเป็นด้านแนวตั้งนะฮะ แต่ละคนก็มีวิธีการเจาะที่ไม่เหมือนกันนะฮะจะทำให้เหมือนกันเลยก็ ก็คงเป็นไปได้ยากนะฮะอาจารย์ใครก็อาจารย์มัน ลูกศิษย์ใครก็ลูกศิษย์มัน ตัวนี้เป็น เบอร์แปด สิบสี่นิ้วนะฮะล้างสิบสี่นิ้วหนักอยู่นะฮะ หนักอยู่นะตัวนี้น่าจะประมาณสักโลหน่อยๆนะเฉพาะตัวไม้เนี่ย เป็นไม้ท่อนเดียวกันนะฮะผ่าออกจากท่อนเดียวกันแล้วก็สองท่อนสุดท้ายที่ผมเหลือเป็นไม้ที่ดีที่สุดที่ผมหาได้ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะที่สนใจกบนะฮะก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะฮะ หรือว่า เอ่ออยากได้โมเดลไทย ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะโมเดลไทย ตัวนี้พร้อมส่งนะฮะ พร้อมส่ง โมเดลไทยตัวนี้เป็นกบผิวเก้านิ้วนะฮะกบผิวนะกบผิวเก้านิ้วลักษณะของกบก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่ได้ตอกนะฮะไม่ได้ตอกใบ ก็คือจะเป็นระบบเอ่อ น็อตล็อกงัดนะฮะงัดขึ้น เพื่อที่จะตึงใบไม่ให้ถอยหลังขึ้นมานะฮะ เป็นระบบเกลียวที่ตาบใส่ไม้นะฮะไม่มีเกลียวตัวเมีย ที่เป็นเหล็กนะฮะ ไม่ใส่ เอาแบบนี้แหละดีละ ก็คือจะประมาณนี้นะฮะเป็นกบตัวนี้เป็นกบผิวนะ เป็นกบผิว ตัวนี้เป็นไม้แก่นมะขามไม่ใส่โลหะนะฮะไม่ใส่โลหะ ไม่ใส่ปากโลหะ ตัวนี้ตอกโลโก้เสร็จแล้วเหลือแต่ตอก number แล้วก็ปีที่ผลิตแล้วก็รุ่น ตัวนี้พร้อมส่งนะฮะเป็นโมเดลไทย เบอร์เจ็ด เก้านิ้วเป็นผิว ตัวนี้เป็นโมเดลฝรั่งนะฮะเจาะไว้ นานแล้วแหละไม่มีที่เก็บ ทา ขี้ผึ้ง ก็ จนฝุ่นจับ หนูไม้นะฮะหนูไม้นะ ผมจะเอาด้านนี้เจาะเสมอนะฮะ เจาะเสมอ ตัวนี้เป็นไม้ใหม่อยู่ แต่ก็ ไม่ใช่ไม้อ่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นโมเดลฝรั่งเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดไอโมเดลฝรั่งเป็นทั้งหมดสามเบอร์นะฮะเบอร์ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบห้าแล้วก็เบอร์ยี่สิบเอ็ด ก็ความยาวก็ตามขนาดของเบอร์เลยฮะ สิบเอ็ดก็สิบเอ็ดนิ้วเบอร์สิบเอ็ดก็สิบเอ็ดนิ้วเบอร์สิบห้าก็สิบห้านิ้วเบอร์ยี่สิบเอ็ดก็ยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ เป็นกบอเนกประสงค์นะฮะ ตัวรางสี่สิบห้าองศานะฮะ ต้นแบบก็มาจากไอ้หนูนี่นะฮะ เป็นโมเดลเป็นกบฝรั่งนะ สัญชาติ อินเดีย ยี่ห้อเฟสฟู นี่นะฮะ ก็ส่วนคนดูไม่รู้ว่าจะดูกี่คนนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะสำหรับใครที่ต้องการนะฮะ โมเดลไทยแล้วก็โมเดลฝรั่งนะฮะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะฮะ ในงานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะ Facebook ก็ คนไม่เต็มบาท นี่เบอร์โทรติดต่อนะฮะ สำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะฮะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วย กดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับงานไม้คนไม่เต็มบาทนะฮะ มี คอนเทนต์หรือว่าสาระใหม่ๆมานำเสนอสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม